สวัสดีครับค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์กสิริมา รีวิวสินค้าก่อนจัดส่งใน เสาร์วันพุธที่ 7 ครับผมเนี่ย เป็นงาน ก่อนจัดส่งครับผมก็ถือโอกาสมารีวิวให้พี่ให้น้อง ที่สั่งเข้ามาได้เบิ่งรายละเอียดสินค้า ก่อนจัดส่งครับเนี่ย เป็นบ่วง คลื่น31หลักครับผมบ่วง6นิ้ว คลื่นบ่วง6นิ้ว รอใส่ลังเก็บแล้วก็จัดส่งครับ เนี่ยนี่เป็น31หลักบ่วง5นิ้ว เนี่ยตัวนี้เป็น คืนเดียวชุด21หลัก3ชุดครับผมเป็นงานสั่ง ถือโอกาสมารีวิวให้เนี่ย ลูกค้าได้เบิ่งครับผมได้เบิ่งสินค้าก่อนจัดส่ง เพื่อความชัดเจนในการซื้อขายกับเป็น บริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD ครับผม ว่าจะเป็นคืนผีเสื้อ รอใส่ลังเก็บครับผม ชมรายละเอียด ลังเก็บเพิ่มเติมครับผม ความสวยความละเอียด ตามภาพข้างหน้าท่านเลยครับผมเนี่ย ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็รับประกันให้ได้ครับ เห็น ภาพข้างหน้าท่านเป็นลังเก็บนี่คืออันละ25 บาทเลยครับผมอันละ25 บาท ถือว่าเป็นโปรพิเศษ จากค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ครับผมได้นำมา เปิดขายให้พี่ให้น้องครับ อันละ25 บาท ใส่ขนาดได้ถึง บ่เกิน 5.5 นิ้วครับผมเนี่ยบ่เกิน 5.5 นิ้ว หรือว่าที่ใส่6นิ้วสิได้ขนาดใด เดี๋ยวผมจะมาทดลองให้เบิ่งครับผม นี่คือ เอามาทดลองใส่คลื่น6นิ้วครับผม ใส่คลื่น6นิ้วก็ใส่ได้ครับผม ใส่ได้แต่ว่า ส่วนที่เหลือข้างหน้าก็เหลือบ่หลายครับผมเหลือประมาณ2นิ้ว นี่คือ อันละ25 บาทครับผม25 บาท ก็คือ ใส่คลื่นหลักก็ประมาณ บ่เกิน 5.5 นิ้วครับผม แต่ว่าถ้าใส่6นิ้วก็ พอใส่ได้ครับพอใส่ได้ คนละราคา ครับผมถ้าเป็นอันยาวก็สิตกอันละ35 บาทครับผมถ้าเป็นอันยาว ก็สิใส่ได้ถึงประมาณ 8-9 นิ้วสบายๆครับแต่ตัวนี้เป็น ลังเก็บแบบสั้นใส่ขนาดบ่เกิน 5.5 นิ้ว ถึง6นิ้วครับผม อันละ25 บาทสำหรับท่านใดที่ตามหากะ โทรเข้ามาสั่งได้ครับผม โทรเข้ามาสั่งได้ที่ 0927635570 หรือว่าที่ทักเฟซทักไลน์นะครับผมพิมพ์ เดี๋ยวผมจะพิมพ์รายละเอียดสินค้าไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือถ้าเป็นเฟซก็ อรรถพล ช่อทองนะพิมพ์เข้ามาเลยครับผม เพื่อความชัดเจนในการซื้อขายก็อยากเห็นภาพเห็นรูปเป็นวิดีโอภาพนิ่ง ผมก็สิได้ส่งให้ท่านได้เบิ่งทางข้อความ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปใหม่ๆครับผมก่อนจัดส่งก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ